สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะลิอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มะลิจะพามาดูรถคันสวยๆอีกหนึ่งคันเลยค่ะ
รุ่นอะไรเนี่ย
คันนี้นะคะเป็นรถ Honda Jazz ปี 2009 นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 เอ๊ะเครื่อง 1.6 ใช่ไหมแบบ
1.5ครับ 1.5
โอเค 1.5 โอเคพี่ขอโทษพูดผิด
ครับผมแหมแหมเล่นมุกอีกแล้ว
<laughs> ไม่มุกไม่มุก
อ๋อไม่มุกนะโอเค
ขอโทษนะคะ ผิดพลาดกันได้
อ่าฮะ
<laughs> แล้วก็สีนะคะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลย แต่ว่า เป็นเขาเรียกอะไรนะแต่งรอบคันนะคะพี่ดูได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
นี่แต่งรอบคัน
ใช่ครับ
เห็นไหมคะ ช่วงหลังนี้ก็เป็นสเกิร์ตแต่ง นี่สเกิร์ตแต่งอย่างสวยเลย
โอ้สีสวยอ่ะ
สีสวย เห็นไหมคะ แต่งรอบคันเลย อันนี้เหรอคะแม็กขอบ17ค่ะพี่เป็นแม็กสีขาว
ใช่ครับ โอ
คือมันแบบเข้ากับรถเลยนะพี่
้ อุ้ยยางปีใหม่ด้วยนี่
ยางปีใหม่ด้วย ยางปี
ปี2020นี่
20นี่
โอ้แล้ว
พี่ว่าสวยไหม
สวยครับอันนี้สวยเข้าตัวรถเลยแล้วก็จะมีสีโครเมียมตัดกัน
มันเข้ากับรถเลยนะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดกันพอดี
อ่าแล้วภายในเป็นไงบ้างอ่ะ
มาดูภายในหน่อยอันนี้เป็นระบบ push start นะคะพี่ นี
อ๋อ่ เอ๊ะตัวนี้ก็เพิ่มมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเพิ่มมาค่ะพี่
อ๋อเอ๊ะตัวนี้รีโมทนี่มันเวลาออกเดินออกห่างนี่มันล็อกให้เลยนะ
แล้ว ใช่ค่ะ อันนี้รีโมท
เดินเข้าใกล้มาล็อกให้ปลดล็อกให้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ภายในสะอาดมากเลยนะคะพี่ ดูได้เลย
ภายในสวยอ่ะมีจอให้ด้วย
อยู่ด้านหลัง
อืมสวยอ่ะเอ๊ะพับเบาะได้ไหมเนี่ยดูดิกว้างป่ะเนี่ย
นี่ไง พับเบาะได้เป็นไงล่ะ
โอ้โห
กว้างไหม
กว้างอ่ะ
อันนี้ก็พับได้นะ
พับได้สองตอนเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เอ๊ะอ้าวโหพับได้สองตอนเลยอ่ะถ้าจะไปแคมป์นี่ได้ไหมเนี่ย นอนได้เลยเนี่ยเนาะ
แคมป์นี่นอนได้เลยนะคะ
อืม โอ้สวยอ่ะ ไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วิ่งเยอะไหมเนี่ย
ไม่ มาอยู่ที่ 163,000 ค่ะ
โอ้ไม่วิ่งไม่เยอะนี่ไม่วิ่งน้อยอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่วิ่งน้อยอยู่เลย
ดูห้องเครื่องหน่อย เป็นไงบ้างห้องเครื่อง โอ้ห้องเครื่องสะอาดอ่ะ ไม่มีเยิ้มเลยนี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นเครื่อง iVTEC ด้วย
ต้อง
สวยครับ
โอเค เดี๋ยวมะลิจะบอกอย่างนะคะ เดี๋ยวใครจะหาว่า ไปทำสีมาหรือเปล่า แต่เรามาดูกันได้เลยนะคะว่า ถ้าส่วนใหญ่ที่เขาว่าทำสีกันทำไมนะพี่ อาจจะไปโดนชนมาใช่ป่ะพี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์ตกัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นี่เลย นี่ค่ะ
อาร์ฟเดิมนี่
อาร์ตเดิมไหมคะ
ของผู้ตัวโรงงานเลยนี่
ใช่แล้ว
คันนี้รถไม่จมน้ำไม่ชน
ค่ะชนน้ำไม่มีชนหนักค่ะ
ไม่มีสนิม ครับ ครับ
สำหรับคันนี้นะคะ Honda Jazz ปี 2009 นะคะ ราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะคะ คันนี้ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ภาษีพรบปี68 นะคะ
ลงโอนด้วยเปล่า
อันนี้ไม่รวมโอนนะคะ แต่ว่ามีแถมน้ำมันกลับบ้านให้ 1,000 บาท
โอเคครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสนใจหรือว่าจะติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
นะคะ สามารถติดต่อมะลิได้ที่เบอร์ 0619255519 นะคะ หรือสามารถแอดไลน์มะลิได้ที่มะลิวิว่าค่ะด้านล่างได้เลยค่ะ อีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดติดตามมะลิด้วยนะคะ ใน YouTube นะคะ Jasmin มะลิเรื่องรถลดนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ